เราก็อยู่กันที่ไร่คิงคองเขาค้อนะคะ
นี่ตัวคิงคองอยู่ไหน
มีเยอะเลย
ตัวคิงคองอยู่นี่ คิงคองแล้วมีตัวอะไรบ้างลูก
แล้วก็มีแมมมอส
แมมมอส
มีไดโนเสาร์
นี่แมมมอสอยู่นี่ แมมมอสอยู่นี่ไดโนเสาร์อยู่ไหนลูกอ๋อนี่นี่นี่
ไดโนเสาร์อยู่นี่
อันนี้เขาเรียกอะไร ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสารัส
ก็มีซูเปอร์แมน
แล้วก็มีสาวๆถ่ายรูปตรงสะพาน สะพานขึ้นสวรรค์ แล้วก็มีควายด้วยนะลูก เห็นปะ เฮ้ยหมาสองตัวนั้นสวยอ่ะเห็นปะ เขาเรียกหมาอะไรลูกเนี่ยเนี่ย หมาญี่ปุ่นไง สวยนะ มีลมพัดเย็นดีจังเลยอ่ะ น่าเสียดายแม่ไม่ลงมาให้แม่ลงมาดีกว่าเนาะ
อืม
นี่มีคิงคองอีกตัวเห็นปะเอ้ยมันเป็นลิงอะไรอย่างนั้นนะเขาเรียกลิงอะไร คิงคองเนาะ เราก็มีอะไรยอดมนุษย์ adventure adventure นี่ ให้ให้ดูให้ดู กังหันลม
ไผ่ให้ทุกท่านเก็บภาพความทรงจำได้เต็มที่
ใครอยากที่ไหน
และยังมีคาเฟ่กาแฟสดเครื่องดื่มอีกมากมายที่จอดรถฟรี
กลัวไหมลูก
ไม่กลัว
ห้องน้ำ
ไม่กลัวเลย
และเรายังมีที่พักลานกางเต็นท์หลากหลายแบบ
มันแรงหนูไม่กลัว
เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะคะ
วิ
อะไรอ่ะ
วนวนน่ะ
กังหันลมลูก
ฮัลโหล
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
อืม
อ
สถานที่ที่สวยงามที่เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติบนเขาสูง
เอ อีอู ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ การหามลม
ที่จอดรถฟรี
เขาค้อนะคะ
เย่
ลานกางเต็นท์
เย็นไหมลูกเย็นไหม
เย็นมากเลยค่ะ
เย็นมากเลย
ตอนนี้ก็มี
โอ้พี่ bang socool มาแล้วอ่ะ
คุณครูมาแล้ว
โอ้โห
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
มีตัวอะไรบ้างหอม
ที่เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติบนเขา
เออ มี แมงมอส
แมมมอสเหรอโอ้รู้จักแมมมอสด้วยเหรอ
ติดต่อของหลายๆคน
แมงมอสนู่นค่ะเป็น
ท่องเที่ยวคิง
อ๋อแมมมอสเหมือนช้างเหรอลูก
ช้าง
และทุ่งกังหันจุดชมวิวสามร้อยหกสิบ
นี่ก็คืออะไรอะ
องศา
คือไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะก็คือคิงคอง
มีคิงคอง
อืมคิงคอง
อ่ะตัวที่หนึ่งอะ
มีสะพานสกายวอล์กสวนดอกไม้หลากหลาย
ไหนไหนลูก
นั่นอะ
ชนิดทุ่งดอกหญ้าบันไดสวรรค์
แล้ว เป็น เหมือน คิงคองเหมือนกันลูก
ช้างไม้ไผ่ให้ทุกท่านเก็บภาพความทรงจำได้
มันมันก็คิงคองนี่ก็
ใช่
เต็มที่
กระเทย
และยังมีคาเฟ่กาแฟ
อืม
ใช่ไหม
สดเครื่องดื่มอีกมากมาย
ใช่
กระเทย
ที่จอดรถฟรี
กระเทย
ห้องน้ำฟรีและเรายังมีที่พัก
กระเทย
หอมยาไปใกล้ลูกเดี๋ยวล่น
แบบ
หอมยา
กันได้นะคะ
เดี๋ยวล่นลูกเดี๋ยวล่น
ตรงนั้นก็คิงคองเหมือนกันเนะ
ตอนนั้นก็คิงคองใช่ใช่
เฮ้ยตัวอะไรอะดูฮักตัวอะไรอะ
เดอะฮักซูเปอร์แมน
ทุกท่าน
แล้วก็แบทแมน
ที่ที่สวยงาม
ตัวที่มันไม่ได้
แล้วก็กัปตันอเมริกาลูกเฮ้ยหอมไปเล่นชิงช้าดีกว่านู่น
ชาติ หลายๆคนที่จุดท่องเที่ยวคิงคองเขาค้อเพชรบูรณ์และขึ้นไปหลังจุดชมวิว
ว้าว เย้ใส่รองเท้า
สามร้อยหกสิบ องศา
เดี๋ยวแม่กำลังนอนสบายเลยอ่ะ
แม่จ๋า
โอ้โหแม่นอนสบาย
แม่จ๋า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขี่หลังกระทิงนะครับไม่ใช่กระทิง
ไม่ กระทิง
กระเทย
เพราะเขาชื่อเขาเป็นควายลูก
เขาเป็น
ควายควายเขาใหญ่มากอ่ะ พี่แบงค์อยู่ไหนแล้วอะ
ทำไมมี ควายตรงนี้ด้วยอ่ะ
พี่แบงค์อยู่ไหนแล้ว พี่แบงค์โผล่หัวมาหน่อยเร็ว ของพี่แบงค์ไปไหนแล้วอะ
ก็ปี
อ้าว พี่แบงค์ขี่ควาย หอมขึ้นได้ปะลูก
ขึ้นกับต่อไม่ถูก
หอมขึ้นได้ไหมลูก ขึ้นดีๆนะระวังน้องตก อ๋อขึ้นกันอย่างนี้เหรอเนี่ย อ๋อโหจ้าเอ๋
ไอ้ขึ้นมาแล้ว
ระวังตกนะลูก
เดี๋ยวนะเนี่ยเราจะลงยังไงอ่ะ
อ้าวลงไงอะพ่อหนีนะพ่อทิ้งแล้วนะ พ่อไม่รอนะ โอเคเปล่า
อย่าเพิ่งจะตก
มามามาพ่อจับให้เร็ว
โอ้กู
<laughs> กลัวอะไรเรา อืม อ่าพี่แบงค์ค่อยๆลงค่อยๆหย่อนขา เหยียบดีๆนะ เออเหยียบดีๆระวังหล่น ระวังระวังระวัง
โอ้ยเดี๋ยว
ไปดูอะไรต่อ
ไปดู
แมมมอส
อันนั้นแมมมอส
ไปดูดิ มามางี้ลูกมางี้มางี้
คุณชิงช้าไม่รู้
ไปตามพี่แบงค์ไป เฮ้ยไดโนเสาร์เลยเหรออยู่ในปากไดโนเสาร์เลยเหรอ
โดนมันกินแล้ว
เฮ้ยหอมเข้าไปเร็ว
อุ้ยมันโยกด้วย
มันคือตัวไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ป่ะ ฮะแบงค์ ไดโนเสาร์ มันเป็นสัตว์กินเนื้อนะ อ้าวหอมโดนกินนะ <laughs> หอมวิ่งหนี หอมกลัว
ไปดูแมมมอสกัน
ไปดูแมมมอสดิลูก
แมมมอสมันจะกัดไหมอ่ะ
นี่นี่ถ่าย อันนี้อะไรคิงคอง มันคือตัวพระเอกของไร่นี้คิงคอง
มันมีลูกหัวใจด้วยอ่ะ
อ๋อแล้วก็มันก็ต้องมีหัวใจลูกมันกำหัวใจไว้เห็นไหมเนี่ย มือมันกำหัวใจไว้
มาไว้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ก็จะมีพวกซูเปอร์ฮีโร่นะครับ มี
มีอะไรบ้าง
มีไอรอนแมน
โอ้มีไอรอนแมนด้วยเหรอ
มีเทพเจ้าธอร์
มีทรอ
แล้วก็กัปตันอเมริกา
อืม
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
แล้วก็อันนี้แบล็ควิโดว์
ฮะ คือตัวอ๋อ พ่อไม่พ่อไม่ค่อยได้ดูอ่ะพ่อไม่ค่อยรู้ตัวเนี้ย นั่นอะไรอ่ะแล้วแบงค์นู่นอะไรอ่ะ
อันนู้นมีซูเปอร์แมนเดอะฮักแล้วก็มีแบทแมน
มีแบทแมนอืมซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งนั้นเลย
เป็นหนูตีขา
เอาไปตีขาเดี๋ยวเขาก็เตะเอานะ นี่นี่ดูอะไรนี่สวยไหม
สวย
กังหันลม
เขากำหมัดอยู่
ฮะ
เขากำหมัดอยู่จะต่อย
กำหมัดอยู่เดี๋ยวเขาจะต่อยหอมไงอย่าไปอย่าไปนั่นลูก
อย่าไปอยู่ใกล้เขาพ่อ
ป่าป่าป่า อ่ะเดินไปดูดิ
พี่แบงค์ไป
ระวังล้มล้ม พี่แบงค์ไปนั่งเปแล้วนะ
พี่แบงค์ทำด้วย แหวง แรงเลย แหวงไม่ไหวอ่ะ
แรงแรงเลยไงโอ้พี่แบงค์จะมึนหัวไหมเนี่ย
พี่แบงค์นอนละ
พี่แบงค์หลับเลยไง
โอ้
หอมระวังล้มลูกระวังล้ม
โอ้แรงแล้ว
โอ้ยแบงค์มึนหัวแน่พี่แบงค์ลุกมามึนหัวแน่
เดี๋ยวผมจุ่มให้ เดี๋ยวมึนหัว
มึนหัวมึนหัว แบงค์ไหนยืนดิแบงค์ยืนนี่เดินได้ป่ะ
เดินได้
เอ้ยเดินได้
หัวโคก
นี่ดูบ้านดิบ้านพัก
หัวแตก
อย่าเสียงดัง เขาบอกว่าห้ามเข้าเฉพาะ เฉพาะลูกค้าที่พักเนี่ยเราไปรบกวนเขาไม่ได้ลูกเขาเป็นเหมือนโดมที่พัก แบงค์มีแก๊สที่อาบน้ำได้ไหม ใช่ห้องพักเข้าไม่ได้เขาไม่เข้าป่ะ ดูอะไรต่อ
เออไปดูหมากัน
เออไปถ่ายรูปหมาหอมไปเดินดีๆลูกระวังล้ม เดินดีลูกเดินดีๆ
ถ่ายหรือยัง
แบงค์สกายวอล์ก
มีด้วย
เออไปเดินสกายวอล์กดิ
ขี่ควาย
ขี่ควาย
เฮ้ยพ่อ
ขี่ควายจะตกไปละ นี่มางี้แบงค์แบงค์สกายวอล์กไปงี้ หอมให้เขาขึ้นก่อนลูก มานี่มา
ต่อ
เดินไปงี้เดินไปงี้
ต่อคิว
รอคิว <laughs> หนูจะขึ้นได้เหรอ มันขึ้นไม่ได้ลูกมันพังไปแล้ว
คนเข้าไปแล้ว
มันพังมันพัง ตามพี่แบงค์มา
นู่นคนเข้าไปแล้ว
เออมานี่ก่อน ตามพี่แบงค์มา พี่แบงค์จะพาไปดูอะไรอ่ะ
ไปดูหมา
เฮ้ยเป็นสะพานอ่ะหอมสวยอ่ะ แบงค์ถ่ายรูปก่อน อันนี้อันนี้เราเดินไปไหนกัน
ไปได้ไปหมา
ขวางเขาลูก นี่ถ่ายรูปกับหมาก็ลูก หมาฟันสวยอะแบงค์
มาดับ
หมาดัดฟันอะ หมาฟันสวยอะหอมยิ้มดิยิ้มแบบหมาดิ
เขาระบายสี
หอมยิ้มแบบหมาดิลูก ระบายสีอะโอ้โห ฟันเหมือนหอมเลยอะ บอกว่าอะไรตัวหนังสือเนี่ยเขาเขียนว่าอะไร
Welcome miss you
ฮะ
Welcome miss you
Miss you อ๋อ ยินดีต้อนรับที่ได้พบคุณ นี่อะไรเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย ถึงแล้ว
คิงคอง
คิงคองเขาค้อ อ้าว ทำไมไปไวยังอะลูก
ไม่รู้อ่ะ
สบายไหม
สบาย
โอ้โหหลับเลย หลับเลยไหม หลับเลยป่ะลูก
ไม่หลับ
ไม่หลับลมเย็นอ่ะลมเย็นหลับเลย
หนูกลัว พี่แดงมานั่งตรงนี้
พี่แบงค์นั่งกับน้อง ลมเย็นมากเลย หอมจะปีนไปสูงลูกเดี๋ยวตก
เราจะไปขึ้นสะพานสีขาวตรงนั้นนะครับ
ไปลุย
กระโดด
พากระโดดด้วยเหรอโอ้โห
มีปลาด้วยอ่ะนะคะ
มีปลาคาร์ฟด้วยเหรอ
อยากให้อาหารมัน
มีป่ะมีอาหารไหม
ตัวเล็กจังเลยอ่ะ
อืมตัวเขายังเล็กอยู่เพิ่งเอามาปลูกเพิ่งเอามาเลี้ยง
สวยอ่ะน่ารัก
อืม
มันกินอะไรขาวๆ
มันเป็นดอกไม้ปลิวมาหรือเปล่าลูกเนี่ยไอ้เนี่ยดอกขาวๆเนี่ย หอมเดินดีนะระวังมันหล่นไปนะลูก อ่ะพี่แบงค์อ่ะอ๋อพี่แบงค์จะขึ้นสะพานไอ้งี้บันได หอมวิ่งให้ดีลูก
ขึ้นด้วย
ขึ้นด้วย แบงค์ดีๆลูกดีๆทำไมอ่ะ
มีผึ้งด้วยอ่ะ เกาะอยู่น่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาเป็นแมลงเฉย
ไม่กัดเหรอ
อืม หอมอย่าไปสูง
หนูอยู่ตรงนี้ก็ได้ แบบนี้นะ
ดีๆนะพี่แบงค์ระวังหงายหลังลูก ตัวอะไรอะลูก
คิงคอง
คิงคองเหรอเนี่ย
คิงคองกำลังทำมืออย่างนี้
อ๋อ เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้แบงค์แบงค์ทำท่าเหมือนนะ แป๊บนะ